เออแลกให้เขาหน่อยเถอะ เขาไม่รู้ที่ไปแลกให้เขาหน่อยเถอะพี่ นะทำบุญปล่อยปลากันตรงนี้นะพี่นะเออถุงละห้าสิบบาทจ้ะ เราห่างกันไปเดือนหนึ่งพอดีพอดีนะเออไม่มีปลาแล้วไม่มีปลาวันนี้ปลาย้อนกลับมาแล้วนะย้อนกลับมาเพราะน้ำจืดสนิทดีแล้วนะเออ ที่ไม่ได้ขายปลาก็โอ้ยคิดถึงคิดถึงเศรษฐีใจบุญทุกๆท่านอยู่แล้วนะว่าโอ้ยเคยทำบุญร่วมกันเนี่ยแล้ววันปลามันหายไปเนี่ยนะโอ้โหทำให้พี่น้องไม่มีความสุขไม่มีความสบายใจคิดถึงอยู่ตลอดเวลาวันนี้ย้อนกลับมาใหม่แล้วจ้ะนะเออเด็กก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำดีนะไม่ว่าหนุ่มสาวหรือว่าผู้สูงอายุยิ่งดีใหญ่นะทำบุญปล่อยปลากันได้นะถุงละห้าสิบบาทจ้ะในเมื่อทำบุญปล่อยปลาแล้วพี่น้องไม่ต้องไปทำบุญที่ไหนอีกแล้วนะเออเพราะบุญตรงนี้เป็นบุญใหญ่นะเป็นบุญใหญ่จริงๆอ่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะปลาของหลวงปู่ถ้าใครได้ เอาไปปล่อยให้เป็นบริวารของหลวงปู่อยู่ในน้ำแล้วเนี่ยโอ้ชีวิตนี่ จะเปลี่ยนแปลงได้ทันทีเลยไม่เชื่อลองดูนะลงทุนสักห้าสิบบาทนะลงทุนสักห้าสิบบาทเพื่อทดสอบว่าเออไอ้พวกขายปลาเนี่ยมันพูดจริงหรือมันโกหกนะอ้าวลองทดสอบดูลงทุนสักห้าสิบบาทจะได้ไปเจอกับของจริงในไม่ช้านะเออใครทำบุญกับหลวงปู่ด้วยการทำบุญปล่อยปลาแล้วเนี่ยโอ้ย เราให้ชีวิตใหม่กับปลาปลาก็จะให้ชีวิตใหม่กับเรานะบางคนเอ่ออยู่มาตั้งหลายสิบปีเกิดมาทั้งทีนี่นะโอ้ยไม่เคยมีบุญมีวาสนากับเขาเลยมันช่างตกระกำลำบากนะเอออยากจะให้ชีวิตเรา อยู่ดีมีความสุขเอาเด็กเก็บเด็กเก็บอย่ามองอย่าหันอย่าไปอย่าหันไปทางอื่นมาทางนี้ศาลาศาลาอยู่ตรงนี้อย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนีเห็นนะเออเห็นนะเนี่ยผมบอกให้มาทำบุญปล่อยปลาปลาย้อนกลับมาทำวิ่งหนี เออ เออต้องการขายแว่นตาเสื้อผ้าขายดิบขายดีต้องมาปล่อยปลาวันนี้สักร้อยถุงมั้งเออลงทุนมาหน่อยลงทุนหน่อยแล้วจะขายดีจะได้ร่ำรวย เอออาเชิญทำบุญปล่อยปลากันได้นะพี่น้องนะ ทำบุญปล่อยปลากันได้จากถุงละห้าสิบบาทเองนะ ปลาหนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยชีวิตนะเออทางวัดเราคิดพี่น้องเพียง ห้าสิบบาทเท่านั้นนะเออและต่อจากนี้ไปนะ บุญใหญ่ๆก็จะย้อนกลับมาหาพี่น้องอีกแล้วนะ เออวันนี้ใครจะประเดิม